เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายกิตติกร โล่ห์สุนทร ประธานคณะกรรมาธิการ และนายแพทย์ระวี มาศฉมาดล ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการพลังงาน และประธานคณะอนุกรรมาธิการยานยนต์ไฟฟ้า ร่วมเดินทางเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานและการผลิตพาหนะไฟฟ้าฝีมือคนไทย ของกลุ่มบริษัทโชคนำชัยและบริษัทสกุลซี อินโนเวชั่น จำกัด โดยมีนายนำชัยสกุลโชคนำชัยนะคะ ประธานกลุ่มบริษัทโชคนำชัย และบริษัทสกุลซี อินโนเวชั่น จำกัดให้การต้อนรับ ณ บริษัทสกุลซี อินโนเวชั่น จำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับวันนี้ถ้าทางคณะกรรมการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มาเยี่ยมบริษัทสกุลซีก็อย่างแรกเลยเรามีความประทับใจ เพราะว่าเราเห็นบริษัทคนไทยนะครับ ที่เริ่มงานจากงานแม่พิมพ์ ต่อยอดมาจนถึงตอนนี้ทำทั้งรถไฟฟ้า เรือไฟฟ้า แล้วก็รถรางไฟฟ้าด้วย ซึ่งเราเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกมีความภูมิใจว่าคนไทยเราทำได้ ถ้าเรามีความตั้งใจ แล้วก็ทางท่านประธานเองเนี่ยทางท่านประธานนำชัยเนี่ยเขาก็มีวิสัยทัศน์นะครับที่เริ่มมองถึงธุรกิจในอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ พยายามผลักดัน แบรนด์คนไทยเนี่ยให้ไปสู่สากล เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพในการทำ ทางด้านอุตสาหกรรมที่มีความซับซ้อนต่อเนื่อง แล้วก็จนถึงผลิตออกมาเป็น รูปธรรมได้ เราพูดถึงว่ามี local content หรือว่าวัตถุดิบที่ผลิตจากในประเทศเนี่ยถึง 85%ที่บริษัททางบริษัทนำชัยบริษัท สกุลซีเนี่ยสามารถทำได้ ซึ่งเราก็มีความภูมิใจที่เห็นบริษัทของไทยเนี่ยสามารถทำได้ในขณะนี้ครับ
ก็ ที่มาดูงานในวันนี้เราก็มีความภาคภูมิใจนะว่า บริษัทคนไทย จะสู้กับตลาดโลกนะฮะอย่างน้อยก็เริ่มที่จะ ออกแบบผลิต รถบัสที่เป็นโครงอลูมิเนียม คันแรกของโลก นะฮะสองก็คือความมุ่งมั่นของทาง บริษัทที่จะในขณะนี้สามารถทำ local content ได้มากกว่า 80% นะฮะแล้วก็ แม้ว่าบริษัทยังไม่ได้อยู่ตลาดหลักทรัพย์นะฮะก็บริษัทก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีการปรับตัว นะฮะเพราะว่ายานยนต์ไฟฟ้ากำลังจะมาทาง บริษัทก็พร้อมที่จะผลิตรถไฟฟ้าเรือไฟฟ้านะฮะอันนี้ก็มุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ใน อนาคตนะครับ
ปัจจุบันทางบริษัทโชคนำชัยนะครับ หรือ อีกหนึ่งแบรนด์ก็คือสกุลซีนะครับ ก็คือ ทางบริษัทเองเนี่ยมีความพร้อมที่จะผลิตรถบัสเรือไฟฟ้าเรือดีเซล แล้วก็รถไฟฟ้ารางคู่ พวกนี้กลุ่มพวกนี้จริงๆแล้วบริษัทเราตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย เรากำลังวิจัยและพัฒนาเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เรากำลังอยากจะให้ผู้ประกอบการไทยครับทุกบริษัทที่ปัจจุบันนี้เกิดวิกฤตเนี่ยครับ การวิกฤต ทุกๆครั้งนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยมีการบาดเจ็บ แต่ว่าทางบริษัทเองเนี่ย วิกฤตทุกครั้งบริษัทเราต่อสู้กันมาตลอด เพื่อไม่ยอมหยุดยั้ง แล้วก็อยากให้เปลี่ยนแปลง เพราะอยากให้ ผู้ประกอบการไทยที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนผม วันนี้เราต้องการคือผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ มารวบรวมกัน แล้วก็ เราเชื่อว่าสามารถจะผลิต local content เนี่ย ได้ถึง 95% ถ้าเราจับมือกันนะครับ เพราะว่าทางบริษัทเองเนี่ย เราต้องการส่วนแบ่งในตลาดแค่ 5% เอง เราไม่ต้องการ ได้ถึง 80 หรือ 90% เพราะว่า เราเชื่อว่าคนไทยมีความพร้อมมากกว่าเรายังมีอีกเยอะ แต่วันนี้ทุกคนไม่กล้าเองแค่นั้นเองครับครับ ก็ขอบคุณมากครับ ครับ ก็วันนี้ก็อยากจะฝากคนไทยครับว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเราครับ ที่เรา มีการพัฒนาแล้วก็ทำนวัตกรรมต่างๆเนี้ย คือเราคิดถึงเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของราคาที่ไม่แพง คนไทยสามารถจับต้องได้นะครับ วันนี้ก็อยากฝากคนไทยว่า ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่กำลังจะออกไปเนี้ยเป็นของคนไทยที่มีคุณภาพที่ดี ราคาถูก แล้วก็เราก็สามารถที่จะส่งออกต่างประเทศได้ เพราะวันนี้เยอรมันก็ยอมรับแล้วว่า อยากจะเอา รถของเราเนี่ยออกไปขายที่เมืองนอกเยอะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ผมขออนุญาตที่จะฝาก ข้อความถึงคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ ในเรื่องรถ บัสไฟ รถเมล์ไฟฟ้าขสมก 2,511 คัน ที่ในเงื่อนไขขั้นต้นเนี่ยกำหนดว่าต้องใช้อุปกรณ์ในประเทศที่ว่า local content 40% นะฮะว่า เท่าที่เราได้ข้อมูลบริษัทเอกชนไทยถ้ารวมตัวกันเนี่ยสามารถทำ local content ได้มากกว่า 4% ก็ขอให้คณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมช่วยพิจารณาศึกษาเพิ่มไปได้ไหมเป็น 70% 80% จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ย 2,511 คันเนี่ยมันพอเหมาะที่จะให้อุตสาหกรรมในประเทศเติบโตได้ครับขออนุญาตฝากท่านรัฐมนตรีไปครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของสกุลซีนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ สกุลซี .com และก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ สกุลซี อินโนเวชั่น ได้เลยนะคะ